สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Osprey Thailand วันนี้ ผมมีกระเป๋ารุ่นที่น่าสนใจมากมานำเสนอครับ ชื่อรุ่นว่า Ariel ห้าสิบห้า นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตออกมาสำหรับผู้หญิงใช้งานครับ คู่กันเลยก็จะเป็นรุ่น Aether นะครับ แต่ว่า Aether ตอนนี้เข้ามาน้อยนะ แล้วก็หมดไปแล้ว ผมก็เลย นำเสนอ Ariel จริงๆมันคล้ายๆกันนะฮะ ต่างกันแค่ผู้หญิงผู้ชายแค่นั้น Ariel กับ Aether นะครับ มาดูคุณสมบัติหรือว่าฟังก์ชัน ของ Ariel ตัวนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับ ข้างหน้าเลยครับ ตอนนี้ จะออกแบบใหม่ทั้งหมดนะฮะ จาก Ariel รุ่นเดิม ซึ่งเป็นระบบ Anti Gravity นะครับ ตัวนี้ Ariel รุ่นใหม่จะทำเป็นระบบ ข้างหลังแบบ Frame Sheet Airscape นะครับ ก็คือจะเป็น แผ่นโฟมขึ้นรูปนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เป็นแผ่นพลาสติกข้างในแข็งแรงนะครับ ที่ทำอย่างนี้ออกมาเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้ามันจะได้ไม่นูนไม่ ไม่เสียทรง เวลาเราสะพายมันจะไม่ไม่คลอนนะครับ ไม่สายไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวสายปรับนะครับ สะพายไหล่ตรงนี้สามารถปรับได้เข้ากับขนาด ของผู้ใช้งานได้ทุกขนาดไซส์นะครับ ตัวนี้ สายรัดเอว สายรัดเอวก็เช่นกันนะครับ สามารถ เปลี่ยนหรือว่ายืดเข้ายืดออกได้นะครับ อันนี้ ก็จะครอบคลุมมากนะครับ ตัวนี้ผลิตออกมา ช่วงหลังมีอยู่สองไซส์นะครับ ก็คือไซส์ เอ็กซ์ เอส ถึง S แล้วก็ M ถึง L นะครับ จะมีสอง สองช่วงไซส์หลังนะครับ ระบบหลังแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะสามารถปรับขึ้นลงได้อีกนะครับเนี่ยปรับขึ้นลงตาม ช่วงยาว ของกระดูกสันหลังของเราได้นะครับ การปรับก็ง่ายๆครับเนี่ยปกติตัวเก่ามันจะปรับค่อนข้างยากเป็นตีนตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะใช้การง้างตัวล็อกตรงนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้เลย ตัวหัวกระเป๋าตัวนี้ ถอดออกได้นะครับ เอามาใช้งาน เป็นอุปกรณ์เสริมได้ มี rain cover แถมมาให้นะครับ สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายรัดต่างๆ ตรงนี้ สามารถรัดสิ่งของได้หลากหลายนะครับ ฟังก์ชันกระเป๋าด้านหน้าก็ยังมีเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ใส่พวก เสื้อกันฝนหรือว่าของใช้ที่เราจำเป็นต้องใช้งานบ่อยๆ ตัวนี้เปิดข้างหน้าได้นะครับเนี่ย เปิดข้างหน้าได้นะครับเนี่ยสามารถที่จะหยิบของได้ จากข้างหน้าได้เลยนะครับ ง่ายต่อการเข้าถึงสิ่งของของเรานะครับ สายรัดต่างๆมาครบครับ จะเป็นสายรัดพวกอุปกรณ์ปีนเขานะครับ สายรัดแผ่นปูนอนถุงนอนนะครับ ด้านบนก็เสริมตัวนี้มาให้สำหรับ ติดอะแดปเตอร์ เพิ่มนะครับ ติดพวก สายรัดต่างๆเพิ่ม ตัวนี้เราเข้ามาสีแดงสีเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มมีวางจำหน่ายตาม ห้างต่างๆแล้วครับ อย่างเช่น The Mall Emporium Paragon นะครับ ใน Shopee ก็มีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปที่ร้านของเราใน Shopee นะครับ Osprey Thailand นะครับ หรือแม้ใน Lazada ก็มีนะครับ ชื่อร้านว่า Osprey Thailand Shop นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ Osprey Thailand นะครับ แล้วก็แฟนเพจ ทาง Facebook นะครับ Osprey Thailand เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ